สวัสดีครับผมก็พบกันนะครับอีกครั้งหนึ่ง วันนี้เป็นวันจันทร์ที่ สิบแปด กันยายนนะครับปีหกค่ำคืนนี้ก็จะพูดคุยนะครับเกี่ยวกับเรื่องเมื่อวาน เมื่อวานเนี่ยมีการอบรมการใช้ปืนพกสั้นรุ่นที่ สามสิบสี่ นะครับของ Tactic Air ผมเนี่ยรับหน้าที่นะครับเป็นผู้บรรยายในภาคเช้านะก็ว่าจะเอาเรื่องเมื่อวานเนี่ยเอามาพูดนะครับขยายความให้กับเพื่อนสมาชิกในส่วนใหญ่นะครับที่ติดตามนะครับทางช่อง YouTube เนี่ยได้รับทราบกันเพราะผมคิดว่าเป็นเรื่องที่จำเป็นแล้วก็น่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องของการใช้อาวุธปืนนะ สิ่งแรกสุดนะครับที่ผมพูดกับเพื่อนสมาชิกในห้องอบรมนะครับก็จะบอกกับเพื่อนสมาชิกว่าในการใช้อาวุธปืนเนี่ยมันมีรายละเอียดค่อนข้างมากแต่จะอะไรก็แล้วแต่นะครับสิ่งที่จะต้องเน้นย้ำนะครับเป็นเรื่องแรกก็คือเรื่องของความปลอดภัย การตรวจสอบความปลอดภัยเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญคนเนี่ยตายนะครับจากการที่ประมาทไม่ได้ตรวจสอบเรื่องของอาวุธปืนเนี่ยเยอะมากบอกเลยว่าเยอะมากนะครับทั้งผู้ใหญ่หรือเด็กหรือจะใครก็แล้วแต่นะครับเมื่อหยิบจับอาวุธปืนเนี่ยก็มักจะเขาเรียกว่าประมาทนะตายเพราะประมาทเนี่ยเยอะมากนะครับเยอะมากอันนี้คือเรื่องที่หนึ่งนะครับที่ได้พูดถึงตรวจยังไงนะครับอาวุธปืนนะไปเจอปืนนะครับอยู่ที่บ้านสักกระบอกนะครับรู้สึกว่าสนใจอยากจะหยิบอยากจะจับนะครับอยากจะเล่นนะสิ่งแรกเนี่ยต้องตรวจสอบความปลอดภัยก่อนย้อนไปเมื่อวานนะครับผมก็ลองให้เพื่อนสมาชิกท่านหนึ่งนะลองจับปืนดูนะครับท่านก็ประมาณนี้เลยนะครับนิ้วเข้าไปข้างในนะเป็นการดึงสไลด์นะครับปรากฏว่านิ้วล้วงเข้าไปข้างในกรงไกปืนนะผมก็บอกว่าเป็นเรื่องปกติเนื่องจากว่าธรรมชาติของคนนะครับในการจับถือจะกำทั้งหมดนะสี่นิ้วนะครับยกเว้นนิ้วโป้งที่ตั้งขึ้นนอกนั้นเนี่ยกำหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราไปกำนะครับอาวุธปืนเนี่ยนิ้วชี้ก็มักจะกำนะครับตามสรีระของร่างกายอันนี้เป็นเรื่องปกติแต่จุดเนี่ยเป็นจุดที่สร้างความอันตรายมากๆนะครับจับถือปืนนะครับสิ่งแรกก็คือนิ้วเนี่ยจะต้องไม่เข้านะครับอยู่ข้างในกรงไกจะต้องชี้ขึ้นไปเลยนะชี้พายขึ้นไปเลยนะครับอันนี้ต้องฝืนเป็นเรื่องที่ต้องฝืนธรรมชาติหน่อยนะจากนั้นทำยังไงนะครับก็ปลดเรื่องของแมกกาซีนรักษาทิศทางปืนนะครับจะต้องไม่ชี้ไปที่คนหรือว่าสิ่งของต่างๆนะพยายามรักษานะครับเรื่องของทิศทางให้ปลอดภัยปุ่มปลดแม็กนะครับผมก็จะอธิบายนะครับเมื่อวานว่าปืนเนี่ยประมาณสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของของโลกเราก็มักจะอยู่นะครับบริเวณตรงนี้นิ้วโป้งนะครับก็กดลงไปปลดออกมาได้นะครับอันนี้คือแมกกาซีนจะเห็นว่าไม่มีลูกบรรจุอยู่แต่เขาลืมนะครับว่าอาจจะหลง นะกระสุนเนี่ยอยู่ในเนี่ยนัดหนึ่ง นะครับตัวนี้เรียกว่ากระสุนปริศนา คนก็ไม่รู้นะครับก็หยิบจับเหวี่ยงไปเหวี่ยงมานะครับซ้ำร้ายนะครับอาจจะไปเหนี่ยวไกเล่นนะก็เรียบร้อยเลยนะครับก็เรียบร้อยเลยจะต้องทำยังไงนะครับปลดแม็กแล้วก็ดึงสไลด์นะครับ การดึงสไลด์ก็จะสร้างปัญหาให้กับผู้หญิงหรือว่าเด็กนะครับหรือว่าคนที่อาจจะไม่ค่อยมีแรงนะมันแข็งมากจะใช้การนะครับจับค่อมไปนะแบบนี้ มือหนึ่งนะครับดันไปข้างหน้าอีกมือหนึ่งก็ดึงถอยหลังนะครับสวนทางกันนะ ทีเดียวนะครับแล้วปล่อยนะ ตะกี้จะเห็นนะครับว่ามีกระสุนเนี่ยดีดออกมานัดหนึ่งตรงนี้แหละที่บอกว่าอันตรายนะครับทำแบบนี้นะหรือจะจับท่านี้ก็ได้นะครับ เนี่ยท่าเนี้ย คือจะจับท่าไหนก็ได้ขอให้มันมีการเดินสไลด์นะครับเพื่อคัดปลอกกระสุนเนี่ยออกมา บางทีเนี่ยเฉพาะดึงสไลด์เนี่ยอย่างเดียวไม่พอนะครับอาจจะต้องค้างแล้วก็มองนะครับเข้าไปที่ในรังเพลิงถ้ามีแรงพอนะครับดูนิดนึง ว่าไม่มีกระสุนนะครับแล้วก็จะลั่นไกนะครับหรือจะลดนกหรือจะอะไรก็ว่าไปอย่างเงี้ยเล่นได้นะครับเล่นได้นะครับลูกโม่ก็เช่นกันเปิดโม่แล้วก็ดูให้ปลอดภัยก่อนนะอย่าละเลยเรื่องของความปลอดภัยเป็นเรื่องแรกที่เน้นย้ำนะครับคนส่วนใหญ่เนี่ยก็มักจะมองข้ามแล้วก็มักจะไม่ค่อยความสนใจเท่าไหร่อาจจะมีเคสที่ว่านะครับเจ้าของปืนเนี่ยบอกว่าตรวจสอบแล้วนะ อาจจะหยิบมาสักกระบอกหนึ่ง นะครับปืนกระบอกนี้เจ้าของบอกว่าตรวจสอบเรียบร้อยนะครับปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เอาปืนเนี่ยออกมาพูดคุยนะครับในกลุ่มนะในวงเพื่อนนะครับเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาอันตรายมากนะครับวันนี้จังหวะสุดท้ายนะครับคนที่จะเสียชีวิตหรือว่าได้รับบาดเจ็บเนี่ยก็มักจะเอานิ้วเนี่ยเข้าไปโดยธรรมชาติเลยอ่าขอลองน้ำหนักไกลหน่อยนะครับก็เหวี่ยงก็กะว่าไม่มีอะไรก็ เนี่ยโอ้โห อันตรายเลยนะฮะอันนี้คือปืนแก๊ปนะครับที่ผมทำขึ้นมาเองนะมันเป็นแก๊ปวงนะไม่ต้องตกใจไปนะครับ เป็นการสาธิตให้เห็นนะครับว่ามันค่อนข้างที่จะอันตรายนะ เมื่อสักครู่เนี่ยถ้าเผื่อว่ามีคนนะครับอยู่ในแนวของปืนเนี่ยเรียบร้อยนะครับเสียชีวิตแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะนั้นตรงนี้แหละเป็นจุดที่เน้นย้ำแล้วก็พยายามเตือนเป็นเรื่องแรกเลยนะครับเรื่องของความปลอดภัยเรื่องอื่นๆเนี่ยไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับเรื่องของการยิงนะเก่งไม่เก่งยิงเข้าไม่เข้าเนี่ยไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับแต่ว่าจะเน้นเรื่องของความปลอดภัยเนี่ยเป็นสำคัญนะอันนี้คือเรื่องที่หนึ่งนะครับที่ได้พูดไปเมื่อวานนะครับต่อไปนะครับเรื่องที่สองเนี่ยก็คือเรื่องของมารยาทนะถ้าเผื่อว่าสมาชิกที่เห็นนะครับในเพจ Facebook เนี่ยก็จะเห็นนะครับว่าผมเนี่ยได้สาธิตเรื่องของมารยาทในการจับถืออาวุธปืนของคนอื่นนะ นี่นะครับปืนกระบอกนี้อีกทีนึงนะครับปลดแม็ก ตรวจสอบความปลอดภัยนะครับค้างสไลด์ดูนะครับปืนปลอดภัย ทำแล้วทำอีกนะเพิ่งจะตรวจเมื่อสักครู่นี้จับถือก็ตรวจใหม่ รีเช็คนะครับซ้ำไปซ้ำมา ปืนปลอดภัยนะครับมารยาทในการจับถือปืนของผู้อื่นนะครับก่อนจะหยิบสัมผัสปืนของใครก็แล้วแต่ต้องเอ่ยปากขอเขาก่อน นะ ปืนเขาวางอยู่นะครับบนโต๊ะแบบนี้นะวางอยู่นะครับโอ้โหปืนสวยจัง ขอดูหน่อยได้ไหมครับ เอ่ยปากขอก่อนเป็นมารยาทนะครับห้ามเด็ดขาดที่ไปหยิบคว้ามับนะครับแล้วก็ดูซ้ายดูขวาแบบนี้ก็ถือว่าเสียมารยาทนะหนึ่งคือต้องเอ่ยปากขอก่อนนะครับสองเมื่อเขาอนุญาตแล้วเนี่ยการจับถือนะครับก็ดูให้ดีหมายถึงว่าค่อยๆดู นะดูซ้ายดูขวานะครับแต่ก่อนที่จะเริ่มต้นในการพิจารณาตัวปืนเนี่ยก็ให้ตรวจสอบความปลอดภัยก่อน อย่าละเลยนะครับ เป็นแบบแมกกาซีนนะครับปลดแม็กนะครับให้เรียบร้อยดึงสไลด์ ดูแนวปืนด้วยนะครับนิ้วอยู่นอกกรงไกนะ ตรวจก่อนนะครับใช้เวลาไม่กี่วินาทีแต่มันคือความปลอดภัยต้องทำนะครับก็ดูไปดูมานะครับตรวจเสร็จนะระวังแนวปืนนะครับอย่าให้ชี้ไปที่คนเด็ดขาดนะครับ ถ้าเผื่อว่าต้องการที่จะลองดึงสไลด์นะครับว่ามันแข็งมากแข็งน้อยเนี่ยก็เอ่ยปากอีกขอก่อนนะครับบอกว่าขอดึงสไลด์หน่อยได้ไหมครับนะถ้าเขาอนุญาตก็ดึง เบาๆแล้วปล่อย ดึง แล้วปล่อยเบาๆช้าๆนะครับนะห้ามนะครับทำแบบนี้ ไม่ได้นะครับแล้วก็ไม่ดีด้วยนะผมก็พูดไปในไลฟ์สดเมื่อวานนะครับว่าปืนเนี่ยไม่ไม่พังหรอกนะไม่ต้องกลัวเพราะว่าในการยิงนะครับปืนเนี่ย อ่ะดูนะ ยิงหนึ่งนัดเนี่ยมันจะเดินสไลด์นะครับสุดแล้วก็ป้อนกลับนะครับนี้ คือมันแรงมากแรงกว่าที่ทำแบบนี้เยอะ เยอะมากนะครับแต่แต่ว่ามันคือมารยาทนะคนที่เป็นเจ้าของเนี่ยโอ้โห เขาก็เป็นห่วงปืนนะครับเพราะปืนเนี่ยไม่ใช่ราคาถูกๆนะมันก็มีมูลค่าเพราะนั้นการหยิบการจับสัมผัสต้องเบาๆทำให้เบาที่สุดนะครับอันนี้คือมารยาทของการหยิบจับ นะปืนของคนอื่น จะไปที่ร้านก็แล้วแต่นะครับเหมือนกันนะปืนวางอยู่เยอะมากนะครับจะหยิบกระบอกไหนขอเจ้าของร้านก่อนนะครับเพื่อเป็นมารยาทนะเมื่อฟังมาถึงตรงนี้นะครับบางท่านเนี่ยอาจจะคิดในใจนะครับว่าจะอะไรกันนักกันหนากับอีกแค่ปืนกระบอกเดียว นะอย่าลืมนะครับว่ามันคือมารยาทนะฮะมันคือมารยาทนะครับถ้าเผื่อว่าจะต้องการทำอะไรกับตัวปืนขอก่อนถ้าเขาอนุญาตแล้วเราจึงค่อยดำเนินการนะครับสิ่งที่เราต้องการโดยที่ทำอย่างเบาๆทนุถนอมนะอย่าทำอะไรที่มันรุนแรงแล้วก็เป็นการกระแทกกับตัวปืนนะอันนี้ก็คือเรื่องของมารยาทนะครับจับถือปืนของผู้อื่นนะ ต่อไปนะครับการเข้าไปที่สนามยิงปืนนะแล้วก็มีช่องยิงอยู่นะครับเมื่อวานผมพูดไปนะครับว่าก่อนที่เราจะลั่นไก นะเตรียมเซตเป้าพร้อมนะครับหูฟังตาเตอพร้อมนะครับเรียบร้อยหันไปดูสักนิดนึงนะครับปืนเนี่ยวางนะครับการวางปืนให้ช่องคลายปลอกเนี่ย ชี้ขึ้นข้างบนนะครับชี้ขึ้นข้างบนแล้วก็แนวปืนเนี่ยไปที่เป้านะครับชี้ไปที่เป้า วางปืนก่อนนะครับอย่าเพิ่งบรรจุกระสุนนะ เหลือบไปมองข้างหลังดูสักนิดนึงนะครับว่ามีใครนะครับกำลังเล่นโทรศัพท์หรือว่าไม่ได้ใส่ที่อุดหูนะครับก็เอ่ยปากขออนุญาตนะครับสักนิดนึงว่าขออนุญาตยิงนะครับ พูดไปเลยนะเขาจะทำอะไรก็ก็ถือว่าเราเนี่ยได้บอกไปแล้วนะครับอันนี้เป็นจุดหนึ่งที่เป็นมารยาทของคนที่ใช้สนามนะเอ่ยปากบอกหน่อยนะครับก็ดีเขาจะอุดหูจะไม่อุดหูหรือจะปล่อยก็เรื่องของเขานะครับเรื่องของเขาถือว่าได้บอก พอบอกเสร็จเรียบร้อยเราจึงหันมาหยิบตัวปืนนะครับนิ้วนอกกรงไกบรรจุแมกกาซีนนะ ดึงสไลด์นะครับแล้วจึงค่อยทำการยิงไปตามขั้นตอนนะตึ้งตึ้งยิงจบนะครับปากกระบอกเนี่ยห้ามเด็ดขาดนะครับที่จะเชิดขึ้นหรือทิ่มลงหรือซ้ายขวาไม่ได้ ปากกระบอกจะต้องหันได้ที่ทางเดียวก็คือแนวเป้าเท่านั้นขนานกับพื้นนะครับเท่านั้นนะเท่านั้นเลยห้ามชี้ขึ้นนะครับห้ามแวบไปทางไหนก็แล้วแต่นะ เสร็จปุ๊บนะครับปลดแม็ก วางนะครับแล้วก็เคลียร์ปืน ดูให้ดีนะครับ ลั่นไกทิ้งก็ได้หรือจะลดนกก็แล้วแต่นะครับตามสะดวกแล้วก็วางชี้ไปที่แนวเป้านะครับเท่านี้ นะเอาประมาณนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะยาวเกินไปนะก็ยินดีนะครับสำหรับคนที่ ว่างๆนะครับแล้วก็สนใจนะครับที่จะได้มาพบเจอกันเราจะเปิดอบรมเนี่ยเดือนละครั้งนะครับเป็นวันอาทิตย์เท่านั้นนะการอบรมนี้ถามว่าได้อะไรก็อาจจะไม่ค่อยได้อะไรเพียงแต่ว่าได้แลกเปลี่ยนได้มาพบเจอกันแล้วก็ได้ยิงกระสุนจริงนะครับซึ่งชมรม Tactic Air ของครูเอกเนี่ยท่านก็ใช้ลูก Full Metal Jacket นะถือว่า ผมว่าดีนะดีกับผู้ที่ใช้ตัวปืนนะครับจะได้สัมผัสแรง recoil ที่หนักๆนะของจริงเลย สุดท้ายนี้นะครับอะไรก็แล้วแต่เกี่ยวกับเรื่องของอาวุธปืนนะจะยิงนู่นยิงนี่นะครับยิงเก่งยิงเข้าไม่เข้าไม่ได้สนใจนะครับเน้นเรื่องของความปลอดภัยเป็นสำคัญนะเน้นย้ำนะครับฝากเอาไว้ประมาณนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณเพื่อนสมาชิกเป็นอย่างสูงนะครับที่ติดตามรับชมกันนะครับสวัสดีครับ